สวัสดีครับพี่น้องชื่นชอบในการต่อนกเขาและเลี้ยงนกเขาทุกท่านครับ มื้อนี้ครับมาเยี่ยมบ้าน อาจารย์บุญทันครับอาจารย์บุญทันนามบุตรเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับพอดีครับ มาพ่ออาจารย์กำลังเตรียมอุปกรณ์ เตรียมไว้พรุ่งนี้ครับ ออกไม้ครับมื้ออื่น ก็เลยอยากถามว่าการแซมบ่เนี่ยนี่ แซมจังไดเนาะครับเนาะบ่ให้นกเฮานกป่านี่ครับระแวงครับ ก็มื้อนี้ครับได้มา สอบถามอาจารย์ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งวิธีกันเลยครับพี่น้อง
ครับผม การแซมเพนียดครับ เกี่ยวขึ้นกันครับ กับนกป่า นะครับ
เฮ็ดจังไดให้มันบ่ระแวงอาจารย์ นกป่าเฮานี่
มันอยู่ที่นกต่อครับ มันอยู่ที่นกต่อคำว่านกป่าระแวงนี่คือว่านกส่วนหน่อยดอกที่จะระแวง นะครับ การแซมเพนียดเนี่ยตรงกระโจมเนี่ยครับ แล้วแต่กระโจม กระโจมใหญ่กระโจมน้อยนะครับ สำหรับสูตรผมนะครับ ผมใส่ขางละสามก้านนะครับ
ไอ้
ใบไม้หยังก็แล้วแต่ครับผม
คือคางนี้มั้ยครับคางคางยังไง
ครับผม ขางละสามก้านครับผมกระโจมขางละสามก้านเนาะครับ ขางละสามก้าน
โอ้
ขางละสามก้านข้างหน้าปล่อยไปเลยครับข้างหน้าเพนียด ปล่อยไปเลยครับ
ข้างหน้านี่คือเฮาบ่แซม
บ่ต้องแซมครับข้างหน้าบ่ต้องไปปิดบ่ต้องไปปิดบังครับข้างหน้านี่ปล่อยเลย
ครับ
กันมีใบไม้ใบหนึงเดออกมาทางหน้าปุ๊บมันสินี่
เฮาเด็ดออก
เอากรรไกรหนีบปั๊บออกโลดครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น เอาก็แซม ตามธรรมดาคนทั่วไปนะครับก็อาจารย์ท่านใดก็เคยแซมอยู่นะครับเนาะแต่ว่า
อันนี้
บ่คือกัน
ครับการแซมเพนียดก็ เป็นสูตรไผสูตรมันเนาะ
ครับผม มันเกี่ยวครับ มันเกี่ยว มันเกี่ยว เอาก็แซมข้างละสามข้างละสามก้าน สูตรผมนะครับข้างละสามก้านมันสิหนาไม้ใบไม้หนาปานใดก็แล้วแต่ต้องข้างละสามก้านเท่านั้น นะครับ บ่ว่าแต่ใบไม้หนาบ่ว่าแต่ไม้ใบไม้บางต้องข้างละสามก้าน
และ แซมตัวภูเขากับแซมตัวธรรมดานี่คือกันบ่ครับอาจารย์ การแซมเพนียดนี่
มันเกี่ยวคือกันครับ เกี่ยวคือกัน
แซมคือกันบ่
แซมคือกันครับแซมคือกันแซมคือกัน
แซมคือกันบ่ได้
การแซมการแซมพวกเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่สองสามอย่างนะครับ หนึ่ง คือ ปิดบังตรงบังตาให้อีแหล้วเนาะครับเนาะ คืออุปสรรคของเราในการต่อนกคืออีแหล้ว มันอาจจะเนี่ยบ่เห็นชัดปานใดหยังประมาณนี้มันก็อาจจะแบบซอยเฮาได้หยังประมาณนี้
ครับ
สองก็คือ เวลาเฮา ไปต่อปุ๊บเนี่ยทั้งวันนะประมาณนี้นะครับ อาจจะแดดส่องแดดหยังอาจจะเป็นลมเป็นเงาให้
ลมมันเงาให้นก
ครับผมนกต่อเฮาได้หยังประมาณนี้ครับบ่ต้องตากแดดเกินไปหยังประมาณนี้สินะครับ มันก็อยู่ร่มอยู่เงาได้ประมาณนี้ แล้วแต่อาจารย์ท่านไหนเนาะครับบางคนก็แซมแบบบางๆผมว่าบางๆมันเป็นที่สนใจของแบบอุปสรรคของหลายกว่าอย่างเช่นอีแล้วนกกระปูดอย่างประมาณนี้ครับ บางที่นกต่อเฮาเวลานกปลามันเห็นนกปลาปุ๊บสิมันอาจจะล็อกแรกล็อกแรกมันอาจจะ คนในพวกเนี้ยมันเป็นที่จับตาของแบบศัตรูเนาะครับ เฮาก็ต้องแบบ
แซมบังให้เขารวมน้ำจังน้อย
แม่นครับ บางไปก็บ่ดีเนาะครับ บางคนน่ะคือว่านะครับบางคนไปต่อก็บ่เป็นผลดีปานใดขากลับมาก็บางเที่ยก็มันก็โชคบ่ดีตลอดไปเนาะครับ กลับมาก็ข้อขาดก็มีนะครับมันคือจังเฮาเห็นตัวไป นกต่อตัวรักซ้ำมันยังประมาณนี้
ครับ
เฮาก็เสียดายครับเสียใจนำอยู่
และข้างหลังล่ะครับอาจารย์ข้างหลังพะเนียดนี่เอาต้องปิดบ่
ข้างหลังก็คือสามเท่ากันครับข้างหลังบ่ต้องปิดครับปล่อยเลยครับ
ข้างหลัง
ปล่อยเลยครับ
บ่ต้องปิด
มันมีข้อดีข้อเสียข้างหลังมันมีข้อดีข้อเสียหนึ่งการตีทางหลังนี่จะได้กับกันบ่ได้หรอกครับ จะได้กับตีคือเก่า คันนกปลาเขาตีทางหลังจะได้กับตีคือเก่า ตีทางหลังนี่จะได้กับตีคือเก่าคันมันมีงา
ทางที่ดีเฮาก็
แม่นครับมันมีงาจะได้กับตีคือเก่าตีทางหลังนี่เจ้าสิสา เสียบหนาปานใดมันก็ตีคือเก่าครับ คันมันมีงาเพราะฉะนั้นคือแบบ
ครับ
เฮาต่อสาวครับมันบ่ได้ปีนต้นเนาะครับเนาะมันบ่ได้ปีนต้นมันบ่แม่นสายปีนเพราะฉะนั้นเฮาหักงาหักหยังออกข้างหลังบ่ได้ เฮาก็ต้องเสี่ยงตรงนี้ ประมาณนี้มันเข้าทางหลังมันก็จะได้มันก็ตีอยู่วันนั้นค่ำครับ ไอ้กระโจมนี่ว่าปานใดครับข้างละ3กันนี่โอเคเสร็จแล้วครับกระโจมครับ
นี่คืออาจารย์บ่เน้นกระโจมครับอาจารย์บ่เน้นกระโจมปานใดครับ
ห่างๆไว้ครับห่างๆไว้เพื่อ นกต่อเฮาจะได้แนมเห็นแบบนกปลาได้ง่ายๆมันจะได้เรียกเร็วๆครับเห็นปุ๊บนี่รับรองเรียกปั๊บ
นี่นะครับ
บ่แม่นใส่หนาไปปุ๊บนี่นกปลาบินสากก็แนมบ่เห็นปุ๊บก็เซยนกปลา แล้วแต่อาจารย์ท่านใดเนาะครับเนาะอันนี้สูตรไผสูตรมันผมนี่
อันนี้สูตรไผสูตรมันครับ
ครับผม การสาพเนี่ยนี่ตรงซ่านนี่สำคัญครับ
นี่ครับตัวนี้สำคัญครับอาจารย์บุญท่านให้ความสำคัญครับหม่องนี้ครับ
สำคัญ สำคัญที่อยู่ที่ซ่านพเนี่ยครับหม่องที่นกปลาที่ไม่เหยียบนะครับเนาะ อันนี้เฮา มา ทำความเข้าใจ อันนี้ผมใส่สูตรโบราณมาแต่ไหนแต่ไรเนาะครับเนาะ สูตรโบราณมาแต่ไหนแต่ไร ข้างละสองก้านครับ
ข้างละสองก้าน
ซ่านพะเนียดครับ เฮาใส่ข้างละสองก้านครับข้างละสองก้าน เฮาสอดเข้าไปเลยครับข้างละสองก้าน
ข้างละสองก้าน
ข้างละสองก้าน คือว่าถ้าก้านมันใหญ่ใส่ก้านเดียวก็ได้ครับ ถ้าก้านมันใหญ่ก็ใส่ก้านเดียวก็ได้
กันไปเฮานะ
แม่นแม่นครับถ้ามันหนา ถ้ามันบางๆพอเท่าใดสักหนึ่งใส่สองก้านนะครับเนาะใส่สองก้าน เอาก็แซมเข้าไปครับ ข้างละสองข้าง
อาจารย์ให้ความสำคัญหม่องที่นกสิเหยียบ
ครับผมข้างละสองข้าง หม่องนกสิเหยียบครับ ข้างละสองข้างใบไม้ใบใดก็ได้ครับ แต่ว่าท้ายๆคลิปเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรเด็ดอยู่
โอ้มีสูตรเด็ด
มีสูตรเด็ดครับ อาจารย์บางท่านอาจจะ บ่เคยใส่เนาะครับเนาะ สูตรเด็ด
ครับ
ถ้าบ่เคยก็ลองๆมึงนะครับเด้อ สูตรเด็ดของผมนี่คือว่าใส่มาแต่ไหนแต่ไรเนาะครับ
คืออันนี้คือเบิ่งคือธรรมดาครับ แต่ว่าสุดท้ายมีเด็ดอยู่บ่
ครับผมสุดท้ายมีเด็ดครับ มาแซมเริ่มแรกครับข้างละสอง บางคนแซมเท่านี้ก็แล้วนะครับบางคนแซม
ครับ
สอดเข้าไปข้างละสองเท่านี้ก็แล้วนะครับ แล้วนะครับท่านี้ผู้ละคนแล้วนะครับ
คนละคนแล้ว
อาจารย์คนละคนแล้วนะครับ กัน ใบไม้ตัวใดมันสี่ขึ้นมาหาค้อนนี่ เอาออกเลยครับ ค้อนเฮามันจะบ่เด่น ครับ มันจะบ่เด่น ครับผมมันจะมีใบบัง
ต้องให้ค้อนเด่น
ครับต้องให้ค้อนเฮาเด่นๆไว้ประมาณนั้น
แต่ว่าลูกถึงก้อนถึง อยู่ใน
ครับผมสำคัญก็คือว่า สูตรผมภาษาแค่นี้ครับ ผมจะใส่สูตรสวนครับ
นี่สวนทางสวนทาง
ครับ ผมจะใส่สวนทางครับ
สวนแบบใดเนาะครับนี่
คือใส่คือใส่สวนครับ สอดสวนเลยครับผม
นี่ครับ สวนกลับครับพี่น้อง
สวนกลับครับ สวนกลับเลยครับ ครับผมสวนกลับมาเลยครับ สวนกลับมาเลย สวนกลับมาเลยครับ
นี่นะครับเนี่ย
ก้านเดียวครับ สวนกลับก้านเดียวพอบ่ต้องหลายก้าน
สวนกลับ ข้างละก้านบ่ครับอาจารย์
ข้างละก้านครับข้างละก้านข้างละก้าน ใส่คำว่าสวนครับ สวนครับ
สวนกลับ
ครับสวนครับ ครับผมใส่คำว่าสวน สวนข้างละก้านเลยครับ
ครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับก็ลองไปใส่ลองเมืองครับ อาจารย์ท่านใดบ่ ก็เคยมีแต่บ่ทันแท่งเพิ่นไอ้ ไม่สวนกลับก็ลองแท่งลองเมืองครับ เพื่อ นี่ครับ
สอดสวนเลยครับ สอดสวนครับ
อ๋อ
สอดสวนมาเลยครับ ประมาณนี้ เอาก็ยาวกันปลายไม้ที่เขาสวนมันขึ้นมาสิเขาเอาออกครับ มันสิเป็นวิธีการมองเห็นของนกต่อนะครับ ประมาณนั้น
อันใบไม้น้อยๆมันเครื่องเขาก็ตัดออกเนาะอาจารย์
ตัดออกครับตัดออกตัดออก คือจังข้างหน้าเพิ่นเนี่ยสิคันมันสีมากสิปึ๊บเนี่ยเอาออกเลยครับ มันเป็นทีแบบ
บัง
บังต้องการวิถีของนกต่อครับทั้งข้างๆสีเอาออกเลยครับ ทั้งข้างๆเอาออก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 เลยพอเอาออกได้ก็เอาออกเลยครับ
นี่ครับเขาก็
เราจะมาแต่งที่หลังเออเราเสียบเราจะมาแต่งที่หลัง
เสียบแล้วเขาก็แต่งที่หลังครับ
ครับผม ข้างหลังบ่ต้องเทิบก็ได้ครับ บ่ต้องเทิบก็ได้บทมันสิตีเนี่ยจะได้มันก็ตีครับ
มันประกอบกันหลายอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับผม มันประกอบกันหลายอย่าง
เพิ่นว่าเฮาแซมเพนียดดีแล้วมันสิเหยียบเลยบ่แม่น
บ่ครับ บ่
เกี่ยวกับนกป่านกต่อ การวางเพนียด
ส่วนประกอบหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ
แต่หลายอย่างครับ
มันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เวลาสานเพนียดแล้วมันก็สิอยู่ประมาณนี้ สวนนะครับเด้อ ใส่คำว่าสวนครับ สวนสอดสวนเลย
แซมสวน
อย่าไปแซมทางเดียวครับ สวนเลย ใส่คำว่าสวน นกต่อเฮาต้องสวนอยู่แล้ว บอกง่ายๆ ประมาณนี้มันเป็นศิลปะในการสานเพนียดตัวครับ
ครับ
การต่อนกมัน
พอดีครับ มาบ้านอาจารย์เนาะครับเนาะ มื้อนี้พอดีเห็นอาจารย์
อยากให้ดีครับผม สูตรเด็ด
นี่ครับ สูตรเด็ดครับ
สูตรเด็ดสุดท้ายก็คือ การไปต่อเนาะครับเนาะ สมมุติว่าเฮาไปต่อต้นไม้ต้นนั้นประมาณนี้ เฮาไปต่อต้นไม้ต้นนั้นปุ๊บนี่ ก่อนสิขึ้นต้นปุ๊บนี่ ในเงาไม้เงาหยังปุ๊บนี่ มันอาจจะมีหนงมีแหนงต้นไม้ต้นนั้นหยังประมาณนี้
ครับ
เด็ดใบเลยครับ เด็ดใบเด็ดยอดหยังก็แล้วแต่มาแซมปลายเพนียดครับ
โอ้
ครับผม ต้นนั้นก็ได้ เออ มา
เอาต้นที่
แซมปลายเพนียดครับ
เอาต้นที่เฮาขึ้นสิขึ้นใส่
แม่นครับผม ให้มาแซมลักษณะนี้ครับให้มาแซมลักษณะนี้
อ๋อ
มาแซมปลายตรงนี้ครับ <coughs> มาแซมปลายตรงนี้
ครับ
ต้นนั้นแหละ ต้นที่เฮาจะเกาะนะครับ มาแซมไว้
เนี่ย
มันจะอยู่ลักษณะนี้ คันเฮาขึ้นต้นใดเฮาต้องเด็ดต้นนั้น ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อันนี้สูตรผมนะครับ เลยรับรอง
อันนี้ครับ สูตรอาจารย์บุญทันครับ
เด็ดเลยครับผม
ลองใส่ลองเบิ่งครับ
สั้นๆ คมครับ หมานครับ
เออ เนี่ย <laughs> ครับ
ครับผม
ครับ จังได๋ก็ลองไปปรับใส่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ การแซมเพนียดครับ ของอาจารย์บุญทัน นามบุตรครับ นี่ครับ ก็เป็นอาจารย์ผมผู้หนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมพอดี พอดีเห็นอาจารย์กำลังแซมเพนียดครับ มื้อนี้ครับ สำหรับมือใหม่ครับ ลองไปปรับใส่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ การแซมเพนียดบ่ให้นกระแวงครับ พี่น้อง ครับ มื้อนี้ครับ ผมกับอาจารย์บุญทันครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เนาะครับ อาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ
โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับไหนสิมีเด็ดครับ
ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ